บ่พลาดดอกบ่ผิดหวังดอกคันบ่ลังเลไปกับสูตรใหม่สูตรดั้งเดิมมันก็ใช้ได้ตลอดกาล
สูตรดั้งเดิมจับจูดนี่เข้ามา
อืม จับจุด
ตลอดเนาะ
มามาไทยมาตลอดมาไทยจักงวดแล้วฮะ
มาสองงวด
เดี๋ยวมาสองงวด
มาสองงวด
เขา
เข้าทั้ง
เข้า
ทั้งสอง
สองงวด
ทั้งสอง
ตรง
แล้วก็
งวด
ตรงพร้อม
ตรงพร้อมเนาะ
งวดสามหกแล้วก็มางวดสองเจ็ด
ตรง แม่น อันนี้เป็นงวดที่สาม
จ้า
สูตรใช้ได้ตลอดกาลสูตรเนี่ย
อืม
สูตรตลอดชีพ
ตลอดชีพ
สูตร ใช้ได้ตลอดกาล
คันคนใดเล่นเลขบ่เป็น
อืม
คันได้สูตรนี้ไปใช้นี่ก็คือมีโอกาสถูกสูง
สูตรนี่ไผถามซื้อก็บ่ขาย
สูตรนี้ บ่ขาย
ห้าหมื่นก็บ่ขาย
แต่ว่าว่าคันแม่น คันมันถืองวดนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้นเป็นแสน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นแนวทางดีๆนะคะ จากมนทการพารวยนะคะ มาแบ่งปันแล้วก็มาฝาก เอฟ ซี นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับนะคะ เอฟ ซี ของเซียนเตี้ยนะคะสำหรับเซียนเตี้ยก็จะเป็นตัวเลขของสูตรคิดคำนวณนะคะ สำหรับตัวเลขของ เอ่อเซียนเตี้ยนะคะ เป็นตัวเลขที่ได้ได้มาจากสูตร ซึ่งเป็นสูตรลับนะคะเซียนบอกว่า เอ่อเท่าไหร่ก็ไม่ขายนะคะ เดี๋ยวไปติดตามรับชมกันดูนะคะว่าสูตรลับแล้วก็ตัวเลขแนวทางของเซียนเตี้ยมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ฝาก เอฟ ซี นิดนึงนะคะสำหรับท่านไหนที่เข้ามาก็อย่าลืมนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ เดี๋ยว ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ
บูสูตรนี่
แสนก็บ่ขายเออ
คันคันถืองวดนี้
โอ้ยละ
แต่ว่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เซียนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ผม
เซียนเตี้ยนะครับสวัสดีครับ
เซียน เซียนเตี้ยบ่
ครับ
ครับเซียนเตี้ย
เซียนเตี้ย
เส้นเตี้ยคือเก่า
ตั้งแต่มาตามนี่เขาสองงวดเลย
เซียนเตี้ย เซียนเตี้ยเนี่ยเด่นใน แนวทาง เรียกวิ่งเรียกจับคู่ครับ
มันก็ ทั้งสองสุดโดยมากที่แรกก็มาจากเลขวิ่งก่อน
อืม
บัดนี้ก็เลขจับคู่ที่หลัง
ครับ
ป่านมันก็เขาเรื่อยๆละเป็นมาเรื่อยๆ
อืม
บัดนี้ก็มาแยกบัดนี้แยกบนแยกล่างที่หลังก็เขามาเนี่ย ก็คันพิษก็บ่โดน
ครับ
ก็เขามาเรื่อยๆเลข บัดนี้ก็เลยได้สูตรมาก็เฮ็ดมาเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆละ แต่ว่าโศกก็ มาแน่บ่มาแน่ <laughs>
ครับครับเป็นธรรมดาเนาะ
แม่นมันเต็มมันอันมันมีมัน
ครับมีผิดมีถูกไป
อันก็ธรรมดา แต่ว่าเฮ็ดออกมาแล้วคิดว่า บ่พลาดดอกบ่ผิดหวังดอกคันบ่ลังเลไปกับสูตรใหม่สูตรใหม่ตามที่จริงมันบ่พลาด มันไปพลาดอีหยังของมันบ่นี่ แต่ว่าสูตรดั้งเดิมมันก็ใช้ได้ตลอดกาล
สูตรดั้งเดิมจับจูดนี่เข้ามาตตลอดเนาะ
อืม จับจุด มามาไทยมาตลอดมาไทยจากงวดแล้วฮะ
มาสองงวด
เดี๋ยวมาสองงวด
มาสองงวด
เขาทั้ง
เขาทั้ง
เขา
สอง
สองงวด
ทั้งสอง
แล้ว
ตรงตรง
งวด
ก็ตรงพร้อมเนาะ
พร้อม
งวดสามหกแล้วก็มางวดสองเจ็ด
ตรง มา อันนี้เป็นงวดที่สาม
จ้า
สูตรนี่สูตรที่ว่าบ่ได้ทำนะแต่ว่าก็ สูตรใช้ได้ตลอดกาลสูตรนี่
อืม
สูตรตลอดชีพ
ตลอดชีพ
สูตร ใช้ได้ตลอดกาล
คันคนใดเล่นเลขบ่เป็น
อืม
คันได้สูตรนี้ไปใช้นี่ก็คือมีโอกาสสูง
สูตรนี่ไผถามซื้อก็บ่ขาย
สูตรนี้ บ่ขายแต่ว่าว่าคันแมน
ห้าหมื่นก็บ่ขาย
คันมันถืองวดนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้นเป็นแสน
บูสูตรนี่
แสนก็บ่ขายเออ
<laughs> คันคันถืองวดนี้
โอ้ยราคา
แต่ว่าคิดว่าบ่เหลืองวดนี้
อืมบ่เหลือ
งวดนี้
บ่เหลือ
บ่มีเหลือ
อยู่ในกำมือเราอะ
ถือแน่นอน
จะบีบก็ตายจะคายก็
แมน แมน
โอ้ย
จะคล้ายกันยัง
บ่รู้
จะกลายก็รู้
แต่ขายก็มอบตัว
เอ้า
จะใคร
สูตรนี่นี่รู้กับหมู่แค่สองคนบ่มีผู้ใดรู้
แมน หมู่รู้แต่เล่นไอ้
ถูกไหม
สุดไอ้
ถูกไหม
ไอ้สองโต
อืม
ต่อโตสี่โตนี่หมู่บ่รู้
โอ้บอกแค่สูตรสองตัวยังยังอักไว้อยู่
อืม แต่ว่าให้มันรู้บ่ได้ <laughs> เอาเอาผู้เดียว
บ่บ่สอนให้ผู้
อืม
อ่า
ใด
บ่ได้สอนให้ผู้ใด
มันยังคนจุ้ยก็จะขาย
ผู้ใด
สอนบ่ได้ตัว
ยังบ่ขาย
ขายซื้อก็บ่ขาย
ของหมู่นี่สอนบ่ได้เพราะว่าคันสอนแล้วบางหนึ่งก็มันก็ยังอันเนาะขนาด
อืม
เลขดังลางเที่ยห้ามมันออกอีหลีซื้อบ่ได้ เห็นได้บัด
ซื้อมอไซค์จะขั้นแล้วก็จะ
บัดนี้ก็ ถึงมาเรื่อยๆแล้วมีแต่สิเอาคันใหม่เรื่อยๆเด้องวดนี้
อืม
ซื้อมอ
เนี่ย
งวดนี้เลขวิ่ง
ไซค์มาจะว่าจะขั้น
เลขวิ่งมางามก็ทุกงวด เลขวิ่งนี่
งามกว่าทุกงวด
เลขวิ่งนี่ก็
เทียบจดเลยเรา
วิ่งเจ็ดกับสาม
อ่ะเขียนลงพิมพ์
วิ่งเจ็ดกับสาม
อันนี้คือสูตรจับจุด
สูตรจับจูดสูตรเก่าเ
สูตรจับจุด
อืม
พราะว่าเพิ่นขอสูตรเก่ามาแล้วก็สิให้สูตรเก่า
เป็นคู่ยังไงเขียน
แต่ว่าสูตรใหม่ก็
บ่
สูตรนี้ไปได้มาจากไหนครับแปลว่าคำนวณเองคิดเองครับหรือว่านั้นได้มาจากครูบาอาจารย์
ที่แรก ที่แรกก็ได้มาจากคนอื่นแต่โดนแล้ว
อืม
เขาเจ้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาเจ้าเล่นเลขวิ่ง
ครับ
วิ่งวิ่งเขาเจ้าวิ่งทีละสองตัวคันละหมื่น
คันเหมือนเลย
วิ่งทีละต้องวิ่งทั้งสองตัวเด้เขาเจ้าก็ลงทุนสองหมื่น
อืม
ทั้งเทียกับเขาทั้งสอง บ้านนี้ก็ไปเฮ็ดงาน เขาเจ้าก็บอกสุฟังก็ว่าอยากเสียเจ้าของว่ามีเงินก็วิ่งทีละพัน มันก็เขาอีหลีล่ะก็ได้เขาตัวนึงก็ได้กำไรพันหนึ่งต่องวด
อืม
เกินก็เลยมาจับคู่ ให้หาสูตรจับคู่มา
เด็กวิ่งมันต้องลงทุนหลาย
มันแมนอันคือยังเฮาลงทุนพันหนึ่งสองพันบ่ล่ะได้ได้กำไรพันหนึ่งก็บ่คุ้ม เฮาก็ซื้อจับคู่ดีก็
ก็เลย
ก็เลย
จับคู่
เฮ็ดขึ้นมาคนเฮ็ดไปเฮ็ดมาก็ หลายปีแล้วละบ่ไม่คือไม่บ่สามสิบกว่าปีแล้วบ่ ก็เลยได้ออกมา
โอ้สูตรนี่สามสิบกว่าปีแล้ววะจ้ะ
แม่น สูตรนี้สูตรนี้
อมตะเลยตัวนี้
สูตรนี้ง่ายแต่ว่าคนบ่รู้
โอ้
คนบ่รู้สูตรนี้
วิธีเฮ็ดบ่ยาก
แต่ว่าบ่บอก
แต่บ่บอกไผ
แม่น
กระดาษหมู่
ซื้อก็บ่ขาย
แม่น
มาลักเอาก็บ่ได้
เลขเลขออกมา เลขออกมารู้โลด
ปล้นเอาตัวกระเซ็น
เล่าเล่าสิ
<laughs> ปล้นเอาสูตรว่ะ
เล่าสิอักเอาผู้เดียว
ลักก็ลักบ่ได้
เพราะ งวดปีนี้คิดว่าสิถูกหลายอยู่
อืม
เพราะว่าสิสิ้นปีนี้รอรวมยอดสิ้นปีแต่ละปีต้องได้กำไรหลายนะแต่ละปี เพราะว่าเราเฮ็ดออกมาเราต้องประเมินผลพร้อมว่า สิ้นปีมานี่ขาดทุนหรือได้กำไร <laughs> ก็ต้องประเมินผลแบบนี้
งวดกี่งวด
แม่น
ให้สติไว้ด้วย
ดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมสูตรนี้ก็ เด็กวิ่งมาเจ็ดกับสาม
ครับ อ่ะจับคู่บ่ที่นี่
บาดนี้สี่ตัวก็มีแปดห้าหกสี่
อืม
ยังก็จ้า
เลขเลขสี่ตัว
เสียนเสียนให้หลายหางบ่นี่
เลขสี่ตัว
เลขประกบบ่ค่ะตัวประกบบ่
ครับให้ให้หลายชุดหลายหางบ่ครับ
เลขเลขที่เฮ็ดออกมานี่คือแปดคู่เลย
แปดห้า
แต่คู่
คือแม่นบ่เกิน
มันจะมีตัวประกบ
เนี่ยเออนั่นละเลขเลขจับคู่ให้กัน ที่ตัวนั่นละ
สูตรนี้บ่ที่ว่า
ออกตามนี้
เอาบ่บ่
ได้มอไซค์หาคันจ้ะ
แม่น
เอาแตะเลข
แม่นสูตรดั้งเดิมนี่ล่ะสูตรอัปเกรดใหม่หัวแต่อัปเกรด
เพราะว่า
โอ้ยสูตรอัปเกรดพร้อม
ได้ ประมาณนี้
อืม
ประมาณ
เมื่อ
ห้าหกงวด เฮ็ดเข้าตลอดเด้ สูตรอัปเกรดใหม่นี่
อืม
อัปเกรดมาจากสูตรเก่านี่ล่ะเพียงแต่ว่าเฮ็ดแล้วมันดีกว่าเก่า
ดัดแปลงดัดแปลง
ออกซ่องสองเที่ยวหลุดเบิด <laughs>
อืม
อันเลขวิ่งได้หลุดไอ้สี่ตัวมันบ่หลุด
อ๋อ
ตัวสองตัวน่ะมันหลุด แต่ว่าก็เลยให้เจ้าขอสูตรดั้งเดิมสูตรจับจุดนี่ก็คือก็เลยจัดให้ แต่มันก็ออกในนี่ละงวดนี่
มันขีดกันโพด ไม่ต้องขีด
ออกในนี้ เลข
วันนี้มั่นใจ
มั่นใจว่าออกแท้ สี่ตัวนี่มันบ่หลุดอยู่แล้วสองตัวนี่ จังไดก็บ่หลุด เพราะว่ามันก็มันเลขตัวเลขมันบ่ซ้ำกันเนาะ ตัวเลขมันบ่ซ้ำกันมันก็สบายเลย โอกาสออกสูงเราก็คิดว่าออกอยู่แล้วเลข
สูตรนี้คันมาถามซื้อบาทนี้ขึ้นราคาแล้ว
ขึ้นราคาคันคันออกงวดนี้ขึ้นราคา
คันเขางวดนี่
มันมันมามันขึ้นราคาก็บ่ขายคือเก่า เพราะว่ามัน
สิมา
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวมาดูดูก็รู้ว่า สมควรสิขายว่า
โอ
<laughs> คิดว่าบ่ขาย
้
ตั้งเป้าไว้แสนเลยติค่าสูตรอ่ะ
แม่น คันถูกงวดนี้นี่บ่ขายแสนหนึ่ง
แต่
จะเอาสิขายเท่าใดบัด
อืม
บ่ขาย
บู
มาขาย
ให้เท่าใดก็บ่ขาย
คำว่าขายแม่น
อักเอาผู้เดียวสิซื้อผู้เดียว
แม่น เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมจังซี้นะ
อืม
บู๊ย
<laughs>
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
ผมมาจากสุรินทร์ผมจะสั่งมาแล้วอีกตัวหนึงเอาวันนี้
โอ้ยมันสิบ่พาแล่นบ่ <laughs> ไปขี่ช้าง
ลักลักก็บ่ได้เด้นี่
อืม
ลักก็บ่ได้
เพิ่นเพิ่นว่าเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมสูตรนี้จะเอาไว้ซื้อคนเดียวรวยเองว่าซั่นเพิ่นว่า
แม่น เอาอิหยังมาแลกก็บ่ยอมเพราะว่า
บ่
ของดีเอาไว้นำเจ้าของนั่นล่ะคล้ายๆพระเครื่องนั่นล่ะ
เราบ่ให้สูตรแต่เราให้ตัวเลขแบ่งปันอยู่
<laughs> แต่เขามีพระเครื่อง
เพิ่นบอกว่าสร้างเอาสร้างมาให้ก็บ่ยอมเพิ่นว่า
อืม
สูตรนี่
หมายถึงว่าสูตรแม้ว่าเราสิบ่ขายเรารู้ผู้เดียว
อืม
แต่ว่าตัวเลขจับคู่
สูตรตลอดกาล
อืม
เพราะว่า
ให้แล้วก็สิแบ่งปันอยู่
หวยมันมีตลอดเนาะ
ครับ
มันมีมีทุกปี
อืม
มีทุกเดือนนะเพราะว่าเราก็ใช้งานมันตลอด เฮาบ่ต้องไปซื้อสูตรใหม่คือรถคือหยังเสียนะเฮาก็ใส่สูตรนี้ไปเรื่อยๆครับ โอกาสถูกมันสูง
ครับ
หลายคนที่ เอฟ ซี โทรมาหมันว่าซั่นเด้ <laughs> หมันซื้อสูตรใหม่สูตรเก่า สูตรเก่าบ่ได้ซื้อมั่นใจสูตรใหม่หลายเลยสูตรใหม่มันไปหลุดเลขวิ่ง
แต่ว่ามื้อนี้เราเอาสูตรดั้งเดิมจับจูดนะคะ
สูตรดั้งเดิมสูตรเก่านั่นล่ะ
สูตรใหม่พักก่อนบ่ค่ะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าสูตรใหม่ก็สิเก็บมาอัปเกรดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่ามันสิเป็นจั่งใด
ต้องไปเลี้ยงเอาดอก
แม่นติ โอเคที่ว่ามันเบิ่งชัด เอาระวังแปดโตแปดหางนี่ที่เสี้ยนไห้น่ะเสี้ยนมักตัวใดพิเศษค่ะจะเน้นตัวใด
แม่น แบบทางก็ต้องเอาอันนั้นมาเบิ่งซะก่อน
อ๋อ
เอา
เออ
เอาจดหมาย
เขียน
เพราะว่า
หน่อย
เอานี่ไป
อืม
ให้แล้ว
เพราะว่ามันมันมันมีบนมีล่างอะนะ
แล้วเบิ่ง
ครับ
ความหมาย
ครับผมจดอ่ะจดหมายหน่อยครับ
ความหมายมัน
เน้นมาจาก
เลขสี่ตัว
มันมีบนมีล่าง
สี่หางนะครับผม
บ่เราเขียน
สี่ตัวแล้วว่า
สี่หางมันก็ถือกันแล้วเน้น
บ่พลาด
อ่าเอาก็เอาถึงแล้วครับ
มาสี่หาง
จับคู่มันเป็นสูตรว่า
เน้นมาแล้วครับ
แต่ว่า
วงกลมให้เลย
เลข เลขออกในนี่ในแปดคู่นี่แต่ว่า
อืม
เซียนก็สิจับให้
อืม
ครับครับเน้นเน้นให้
เซียนเตี้ยเซียนเตี้ย
คันเป็นบนก็คือสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
อืม
บน บนนี่คือสี่เจ็ด
คัด คัดบนสี่เจ็ด
อืม
ครับ
หกเจ็ด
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 อันนี้คือมากบนให้
มักบน
มากแบบที่ว่าตัวเด่นให้คือบน
ครับ
บาดนี้คันล่าง
สี่เจ็ดกับหกเจ็ด
กลาง
คันล่างนี่คือ สามแปด
สามแปด
ล่างสามแปด
สามแปด ห้าสาม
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 เท่านี้
เท่านี้เอาพี่น้อง
คันคันสมมติว่าเฮาเฮานั่นเนาะถ้าตัวเดียว
ให้ตัวเดียว
งบน้อย
จะเป็นบนล่างก็ตามตัวเดียวคันเฮาอยากซื้อตัวเดียวเลข
อืม
ครับ
หนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่ง
สามตัว
สามโตบ่ค่ะ
ให้สามโต้หนึ่งสี่เจ็ด
แม่น หนึ่ง
อ่า
สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สามตัวหนึ่งสี่เจ็ด
สามตัว คันซื้อสองตัวก็คือซื้อสี่เจ็ด
ครับ
อ๋อ
สามตัวฟันเม็ดเดียว
แม่นหนึ่งสี่เจ็ด
หนึ่งสี่เจ็ดนะครับสามตัว
แสดงว่าหลักร้อยมาหนึ่งบ่ค่ะหลักร้อย
วงกลมแดง
บ่มันมันความหมายก็คือ ถ้าเป็นสี่เจ็ดนี่หลักร้อยต้องเป็นหนึ่ง ถ้าเป็นเลขตัวอื่นคันเป็นหกเจ็ด ถ้าถ้าเป็นหกเจ็ดนี่มันต้องเจ็ดหกเจ็ด
อ๋อ
มันสิคนละอันแต่
ๆเอาบานี่
ถ้าถ้าถ้าหกเจ็ดเนี่ย
ว่าอันนี้เราให้เน้นสี่เจ็ด
วันมีหกเจ็ดเนาะ
เอาพิมพ์แล้วโตโตใหญ่ๆนี่
ถ้าเป็นหกเจ็ดคือเจ็ดหกเจ็ด
แม่นบ่ครับเขียนถือบ่
แม่นครับ
ตามนี่บ่เอาถือให้แน่ครับ
นะโชว์ได้ให้นะครับผม
ถือโชว์ให้แน่ครับ
โชว์นิดนึงอ้าวนี่พี่น้อง
เอาบานพี่น้องเตรียมแคป
อ่ะเอาแล้วแคปไป
เตรียมแคปเลยนะครับ
เอาบ่ ทางใดละก่อน
เอานี่แล้วครับ
เออโอเค
นั่นก่อน
เอาทีละมุมก่อน
เอา บังเอาพี่น้อง
สูตรดั้งเดิมสูตร
อย่าลืมเด้อวิ่งเจ็ดกับสาม
อ่ะค่อยๆมากประเทศนี้ครับ
แม่น
มันสิกอดข้อกันมาบ่เจ็ดกับสามมีโอกาสบ่
คันมันก็มีมีมีคือกันเพียงแต่ว่าก็ก็ยากยากอยู่
อืมครับ
แนบเข้าไปนะครับเจ้าแนบ
ไปหลายมุมโลกพี่น้องอย่าว่าไทยบ่เป็นเด้
เซียนเตี้ยนะครับ วิ่งเจ็ดกับสามจับคู่เจ็ดแปด
เบิ่งเนี่ย
ห้าเจ็ด
เอาโอ
หกเจ็ด
สูตรนี่สิขายเป็น
ตามนั้นเนาะ
สี่เจ็ด
แสนก็บ่ซื้อเด้บ่สิขายเป็นแสนก็บ่บ่ขายเด้
สามแปด ห้าสาม
ตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะ
หกสาม
สิซื้อเป็นแสนก็บ่ขาย
สี่สาม
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งหมดนะครับเป็นแนวทางนะครับเท่านั้นนะครับ
สามตัวเม็ดเดียวก็คือ หนึ่งสี่เจ็ดนะพี่น้อง
ครับ
ตัวเดียวเม็ดเดียวเท่านั้นนะครับสามตัวหางเดียวเม็ดเดียว
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
หนึ่งสี่เจ็ด ครับผม
ครับ
ล่ำลากันไป
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ลากันไป
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณเซียนเตี้ยหลายๆจ้า ขอบคุณค่ะ
เตี้ยครับผม
สูตรนี่เอาสร้างมาแลกกับบ่ยอมเด
ครับผม
ครับผม
้อครับผม
ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆ ปังๆรวยๆจ้า สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ